ไอชื่อวงเนี่ย
ครับ
มายังไงไอ Carry Melon เนี่ย
เออ
อ๋อนี่ต้องต้องแบงค์เลยต้องแบงค์เลย
นี่คนนี้คนนี้คนเป็นคนตั้ง
เอาละพี่
เอาไม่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 
แบงค์เลยต้องแบงค์เลย
ไอ้มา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 หน่อยจาน
เดินไม้โต๊ะสี่
ไม่ไม่
ไอเนี่ยพี่เอเป็นคนแต่ง
เฮ้ยจับเหมือนตอนเราไปร้องคาราโอเกะอะ
อ้าวคร่าวๆพี่เอคือพี่ชายของแบงค์คร่าวๆก่อน
เออ พี่เอใช่ไหมเออพี่เอบิกินี่เออเป็นคนเป็นคนแต่งแบบว่าเล่นเล่นกันสองคนว่าเฮ้ยเราทำวงกันสองคนพี่น้องไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไอวอไอวอ
อืม
แต่ก่อนเลย
เออ
ครับแล้วก็
ชื่อวงนี้เลยเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ทำก็เลย
อืม
อืม
เราก็เลย
เอาชื่อนี้
เจอไอ้เจ้าเล่นๆแล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยเอาชื่อนี้ไปก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเอามันบอกเอาดิอ้าวไอ้เหี้ยชื่อโคตรง่ายเลย
ได้เฉย
ก็เลยก็เลยยาว
แต่คือก็ไม่ต้องแปลเป็นไทยฮะไม่ต้องนะ ไม่ต้องนะ
แบงค์แบงค์แบงค์เขาติดยิ้มจริงๆเรื่องมันมันดราม่ามัน
คนรู้อยู่แล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
มัน อะไรนะมัน sensitive เหมือนกันนะเรื่องเนี้ยคือพี่เอของแบงค์อ่ะเคยเป็น technician ให้ Bodyslam แล้วก็ประสบ
อืม
อ๋อ
อุบัติเหตุรถเครื่องดนตรีอ่ะ จนพี่เอเสียชีวิต
อ่า
อ๋อเคยเป็นทีมงานมาด้วย
ใช่แล้วก็พี่เอก็เลยในฝากฝังว่ายังมีวงของเราอยู่นะชื่อ Carry Melon
อืม
พอพี่เอจากไปแล้วแบงก์ก็เลยขอใช้ชื่อวงที่เขามาทำเพลงชื่อ
สามต่อ
Carry Melon อ่า
อ๋อ โหอันนี้ที่มาลึกซึ้งเหมือนกันนะ
ใช่พี่เอเนี่ยเคยทำ technician ให้พี่ยอดอ่ะ
อ่าครับ
อ่าแล้วก็เสียชีวิต
อ่า
อืม
วงบิกินี่ฮะ
อืมวงบิกินี่ผมรู้จักผมรู้จักแต่จะไม่รู้จักมากวงบิกินี่
อืม
แล้วแล้วแบงก์ก็เข้ามา
ครับ
แทนพี่เออ่าใช่
ครับ
อ๋ออันนี้ก็ถือถือว่า
อ่า
Carry Melons เนี่ยเป็นวงที่สานต่อเจตนารมณ์
ใช่ ใช่ใช่
พี่ชายอ่า
ของจานแบงค์ มาอีกทีเฮ้ยอันนี้มีความหมายห้ามแตกนะ
ใช่ใช่ใช่
ห้ามแตกเลยนะ
ทันป่ะเนี่ย
ทันนะทันนะยังทันอยู่นะไม่แตกยังไม่แตกอ่ะ
ยัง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 
ยังยัง
อ๋อโอเคโอเค
ยังอยู่ยัง
ตัววงยังอยู่ตัววงยังอยู่
ถามหมิ่นเหม่อาจารย์ถามหมิ่นเหม่
พี่ป้อมมีอะไรจะเสริมเรื่องชื่อวงไหมเผื่อผมตกหล่น
อ๋อตอนแรกที่ คือโจ้อะแบงค์อ่ะบอกก็ชื่อวง Carry Melon อ่ะผมรู้สึกว่าผมชอบเลยนะผมยังไม่ได้แบบแปลความหมายด้วยซ้ำไป
อืม
เฮ้ย Carry Melon มันติดปากดีพี่
เออแต่แต่
เออ
อืม
ผมแต่ผมว่าชื่อมันไม่เขินดีนะ
ไม่เขิน
แครี่
หมายถึงอะ
เออ Carry Melon ติดปากดีแต่ก็พี่ปิ๊ดก็แนะนำเหมือนกันว่ามึงแน่ใจนะว่ามึงจะเอาชื่อนี้จริงๆว่ามันต้องใช้ตลอด
แครี่แครี่เมลอน
อ่า
เวลาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
คือ
เราก็เอ้ย
meaning ของชื่ออ่ะ
อ่า
ถ้าเกิดลองคิดเยอะๆเออมัน
มันลอกไงมันลอกไง
อ่า
มันมันก็ทะลึ่งนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โดยโดยบุคลิก Carry Melon นะพี่มันเป็นคนเป็นคนทะลึ่งตึงตังเป็นวัยรุ่นที่ทะลึ่งตึงตังอยู่แล้วไงก็เลย
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ใช่ใช่
อ่า
พอชื่อ Carry Melon เราไม่
ไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบ
ติดใจอะไรเลยไม่รู้สึกอะไรเลย เอาวะ
อ่
ทะลึ่ง
อะไรเงี้ย
คือ
า
อืม
มันเข้ากับบุคลิกอ่ะ
เข้ากับบุคลิกเขา
คือจังไรอ่ะ
อ้าว
จังไรอ่ะผมพูดผมพูดได้นะ
อ่าคือแบบ
อ่าใช่ใช่
คือใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
ประมาณ
จังไรแหละจังไรแหละ
จังไรอ่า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 เพราะผมรู้จักพวกเขาดี
นี่เลยพี่
พี่แบงค์ไปเพลงอย่าลืมไมค์
พี่กบบิ๊กแอสเลย ไปนั่งร้านอาหารป่าพี่กบมองหน้า มึงจะใช้ชื่อวงนี้จริงๆเหรอ
พี่กบพูดเหรอพี่เออ
พี่กบพูด แล้วก็พี่กบบอกอ่ะ สักแบนหนึ่งสักแบนหนึ่ง
จะจะได้แบบพิจารณาอีกทีเฮ้ยลองอีกสักแบนวะ
สรุปสรุปพี่ยังบิ๊กแอสเลย
อ่ะแต่จริงๆ
อ๋อ
พี่กบบอกเฮ้ยนั่นสมัยกู
ตั้งนานแล้วที่ไม่ได้เจ บอกได้ไหมเธอเป็นอย่างไรเธอยังสบาย